สวัสดีครับวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 14 กรกฎาคม และแล้วฟุตบอลทีมชาติทั้งสองทวีปก็เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้จึงคัดที่เด็ดมาให้ 2 คู่เหมือนเดิม หากชอบก็ตามกันมาแต่ถ้าเห็นต่างจะสวนก็ไม่ว่ากันครับ ไปกันที่คู่แรกเวลาตี 2ในศึกยูโร 2024 รอบชิงชนะเลิศ กระทิงดุสเปนเจอกับสิงโตคำรามอังกฤษ โดยคู่นี้สเปนต่อ 0.25 ส่วนผลงาน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของสเปนชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 เข้าวิน 6 เสมอ 2 เสีย 2 และจบสกอร์สูง 6 ครั้ง ส่วนทางด้านอังกฤษ 10 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 2 เข้าวิน 2 เสมอ 1 เสีย 7 และจบสกอร์สูง 3 ครั้ง ส่วนคาดการณ์ผู้เล่นของสเปนในคืนนี้จะลงเล่นในแผน 4-2-3-1 ประกอบไปด้วยอูไนซิมอน ดานี่คาบาคาว โรบินเลอร์นอมอง เอริกลาบ็อก มาร์คูคูเรยา โรดดี้ ฟาเบียนลุย ลามินยามาล ดาดี้โอโม นิโก้วิลเลียม และอาบาโลโมราตาส่วนทางฝั่งอังกฤษวันนี้จะมาในแผน 3-4-2-1 ประกอบไปด้วย จอร์แดนพิกฟอร์ด คายวอลเกอร์ จอห์นสโตน มาร์คเกฮี บุกโยซาก้า ดีแคนไรท์ คอบบี้ไมนู ลุคชอ จูดเบลลิงแฮม ฟิลโฟเดน และแฮร์รี่เคน คู่นี้ต้องบอกเลยว่าสเปนนั้นผ่านของแข็งมาตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ไม่ว่าจะเป็นโครเอเชีย อิตาลี เยอรมัน และฝรั่งเศส ราคาเปิดมาวันนี้จะให้สเปนไปฝ่ายต่อเหนืออังกฤษจึงไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใด ส่วนทางฝั่งอังกฤษนั้นในทัวร์นาเมนต์นี้พวกเขายิงเกิน 1 ลูกแค่ 1 เกมเท่านั้น แถมปูมหลังของคู่นี้ 8 เกมหลังสุดอังกฤษชนะได้แค่ 2 ครั้งและแพ้ไปถึง 4 ครั้ง แต่นี่คงเป็นอีกครั้งที่แอดมินต้องขอพูดว่าขอกัดฟันเชียร์ทางฝั่งอังกฤษดีกว่า จริงอยู่ที่ว่าตั้งแต่รอบ 16 ทีมที่ผ่านมาพวกเขาจะไม่เจอของแข็งหนักเท่าสเปน แต่ทัพสิงโตก็ยังมีทีเด็ดที่สามารถเอาตัวรอดมาได้ทุกเกมจนถึงรอบชิงในวันนี้ เพราะฉะนั้นแอดมินคิดว่าใน 90 นาทีอังกฤษไม่น่าจะแพ้สเปน และอาจจะยื้อยาวจนถึงช่วงยิงจุดโทษ เพราะฉะนั้นเกมนี้ขออยู่เชียร์ทางฝั่งอังกฤษดีกว่า ฟันธง 90 นาทีสเปนเสมออังกฤษ 1-1 ส่วนอีกคู่เวลา 7 โมงเช้าในศึกโคปาอเมริกา 2024 รอบชิงชนะเลิศ อาร์เจนตินาพบโคลอมเบีย โดยคู่นี้อาร์เจนตินาต่อปอปอส่วนผลงานการเจอกัน 5 เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นอาร์เจนตินาชนะ 1 ครั้งเสมอ 3 ครั้งและโคลอมเบียชนะ 1 ครั้ง ส่วนผลงานทุกรายการ 10 เกมหลังสุดของอาร์เจนตินาชนะ 9 เสมอ 1 แพ้ 0 เข้าวิน 6 เสมอ 3 เสีย 1 และจบสกอร์สูง 3 ครั้ง ส่วนทางด้านโคลอมเบีย 10 เกมหลังสุดชนะ 9 เสมอ 1 แพ้ 0 เข้าวิน 9 เสมอ 1 เสีย 0 และจบสกอร์สูง 7 ครั้ง ต้องบอกว่าคู่ชิงของโคปาอเมริการอบนี้น่าจะออกมาเดือดพอสมควร เพราะทัพฟ้าขาวเองผลงานก็ชนะรวดมาตั้งแต่รอบแรก แถมรอบก่อนก็ชนะแคนาดามาได้แบบไม่ยากเย็นมากนัก ส่วนทางฝั่งโคลอมเบียต้องบอกว่าพวกเขาผลงานดีเช่นกันเพราะผ่านสายแข็งมาทั้งบราซิลและอุรุกวัยมาในรอบก่อน ในราคาเปิดมารอบชิงเป็นอาร์เจนตินาต่อปอปอคิดว่าเกมนี้น่าจะออกมาสนุกอย่างแน่นอน เพราะทั้งคู่มาถึงรอบชิงได้โดยที่พวกเขาไม่แพ้ใครเลยในทัวร์นาเมนต์นี้ แต่เมื่อเทียบ head to head แล้วต้องบอกเลยว่าทางทัพฟ้าขาวยังดูดีกว่า และหากจะให้ชี้ทีมที่ได้แชมป์ในรอบนี้แอดมินขอชี้ไปทางอาร์เจนตินาดีกว่า ฟันธงอาร์เจนตินาชนะโคลอมเบีย 1-0 และนี่คือการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 14 กรกฎาคม หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ